สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
ที่ได้หมองฮักดอก
พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้า หาหน่อไม้จ้าพี่น้องนี่จ้านี่จ้า อันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้านี่
มาอยู่พูเหรอเนาะ
นี่สองกอจ้า กอเดียวจ้ากอเดียว
ที่ได้แกงอีตัวละ
ตัวเดียวนี่นะ ตัวขึ้นก็บ่ขึ้นหรอก
เฮ้ย
หกโพดจ้า บ่ออกจ้าได้ซ้อนนั่นละจ้า ไปจ้าย่างกลับ นี่จ้าอันนี้ก็เป็น หกโพดจ้า บ่ออกจ้าได้ซ้อนนั่นละจ้า ไปจ้าย่างกลับ นี่จ้าอันนี้ก็เป็น บันนี้จะได้หมุนลงไปหา ข้างล่างจ้ะ
ผู้ใดบ้านนี้บ่
บ่มีจ้ะบันนี้กอนี่ไปกอไม้จ้ะนี่เด้จ้ะ นี่จ้ะหน่อไม้
หุ่ง
แหนง
งามเวียน
กับบ่ถึงกากัดแหนงเนาะจ้ะงามคือเก่าจ้ะ ยอดงามๆจ้ะ
<laughs>
บันนี้จะได้หมุนลงไปหา ข้างล่างจ้ะ
ผู้ใดบ้านนี้บ่
บ่มีจ้ะบันนี้กอนี่ไปกอไม้จ้ะอยู่ข้างทาง ไปจ้ะรถก็แล่นไปมาน่ะจ้ะ คุณจ้ะน้องบัว ไปจ้ะแม่ป่ากับพามาหาน้องใหม่คือเก่าละจ้ะมากับพ่อบ้านแม่ป่าจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมาเอาน้องใหม่จ้ะมาเอาน้องใหม่นี่จ้ะได้แล้วยอดตึง
มีบ่
นี่จ้ะ
เอาตามันคือดีสิ
นี่จ้ะได้สามอันแล้วจ้ะ น้องบัวจ้ะ ป้าบัวจ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะหาน้องใหม่ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากหกจังหน่อยเนาะจ้ะ เขาก็ น่าจะบ่มีจ้ะเพิ่นหกแล้วน้องบัวจ้ะ ป้าบัวจ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะหาน้องใหม่ แม่จ้ะมา เก็บผักขาจ้ะเก็บชะอมป้าบอนละจ้ะ
เฮ็ดแกง
หาหน่อไม้กันจ้า
หวายแหม่เฮ้ย แกงแซ่บอนก็แซ่บอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อืมค่อยกินเลยไม่ถึงตัวเดียวนี่
ได้กอหนึ่งละจ้ะ เท่ากับสิหาถุงใส่จ้ะ บอนบ่ปะ โอ้บัวป้าบัวจ้ะข้างล่าง
บอนบอนบอน
จากป้าบัวข้างทางอันนี้เป็นคลองน้ำจ้ะ อันนี้คลองน้ำจ้ะพี่น้อง ทางอันนี้เป็นคลองน้ำจ้ะ อันนี้คลองน้ำจ้ะพี่น้อง เก็บชะอมจ้ะ จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า
ที่ได้หมองฮักดอก
พาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้า หาหน่อไม้จ้าพี่น้องนี่จ้านี่จ้า นี่เด้จ้า นี่จ้าหน่อไม้
หุ่ง
แหนง
งามเวียน
กับบ่ถึงกากัดแหนงเนาะจ้ะงามคือเก่าจ้ะ ยอดงามๆจ้ะ ไปเรื่อยๆจ้ะ ย่างไปเบิ่งอีกกอหนึงเนาะจ้ะ
พูดบอก
อืม ไปจ้าไปจ้า <laughs> แม่จ้ามา เก็บผักขาจ้ะเก็บชะอม อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากหกจังหน่อยเนาะจ้ะ เฮาก็ น่าจะบ่มีจ้ะเพิ่นหกแล้ว นี่จ้ะ
นกตามันคือดีสิ
นี่จ้ะได้สามอันแล้วจ้ะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากหกจังหน่อยเนาะจ้ะ เฮาก็ น่าจะบ่มีจ้ะเพิ่นหกแล้วอยู่ข้างทางจ้ะข้างทาง ไปแล้วเด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ไทย
น้องบัวจ้ะ ป้าบัวจ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะหาทำไมอยู่ข้างทางจ้ะข้างทาง ไปแล้วเด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ไทย
นี่จ้ะ
นกตามันคือดีสิ
นี่จ้ะได้สามอันแล้วจ้ะ นี่เด้จ้ะ นี่จ้ะหน่อไม้
เห็นหุ่ง
แหนง
งามอยู่
กับบ่ถึงกากัดแหนงเนาะจ้ะงามคือเก่าจ้ะ หยอดงามๆจ้ะ
คงดีดี
ป้าบอนละจ้ะ
แกง เฮ็ดแกง
หาหน่อไม้กันจ้า
หวายแหม่เฮ้ย แกงแซ่บอนก็แซ่บอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้ะนี่
มาอยู่พูเหรอเนาะ
นี่สองกอจ้ะ กอเดียวจ้ะกอเดียว
ที่ได้เกียงอีตัวละ
ตัวเดียวนี่ ตัวขึ้นมันก็บ่ขึ้นหรอก
ผมเก็บชะอมจ้ะ จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ จะมีบ่เนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะอยู่ข้างกินบ่เป็นปะทัน
เขาเอาไปแกงหรือคนนึง คนบอกให้
จ้ะ ได้แล้วจ้ะ
มีบ่ล่ะ
ใกล้จะได้พ่อแกงแล้วเด้อจ้ะ
นี่กัน
เที่ยงแล้วว่า
ป้าบอนละจ้ะ
แกง เฮ็ดแกง
หาหน่อไม้กันจ้า
หวายแหม่เฮ้ย แกงแซ่บอนก็แซ่บอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นผักขาเด้อจ้ะแต่ว่า <laughs> คือบ่ได้เอา เอาเอามีด
เฮ้ยเอา
เพิ่นจะบ่จะโอ้หนามอันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้ะนี่
มาอยู่พูเหรอเนาะ
นี่สองกอจ้ะ กอเดียวจ้ะกอเดียว
ที่ได้เกียงอีตัวละ
ตัวเดียวนี่ ตัวขึ้นมันก็บ่ขึ้นหรอก
เฮ้ย
บอนบ่ปะ โอ้บัวป้าบัวจ้ะข้างล่าง
บอนบอนบอน
จากป้าบัวอยู่ข้างทาง
พอเจ้า
นะจ้ะรถก็แล่นไปมาน่ะจ้ะ คุณจ้ะน้องบัว หกโพดจ้ะ บ่ออกจ้ะได้ซ้อนนั่นละจ้ะ ไปจ้ะย่างกลับ นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นนี่จ้ะ
นกตามันคือดีสิ
นี่จ้ะได้สามอันแล้วจ้ะ น้องบัวจ้ะ ป้าบัวจ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะหาทองอันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้ะนี่
อยู่พูด
นี่สองกอจ้ะ กอเดียวจ้ะกอเดียว
เขียงดีตัวละ
เดียว
เฮ้ย
ไปจ้ะแม่ป่ากับพามาหาหน่อไม้คือเก่าละจ้ะมากับพ่อบ้านแม่ป่าจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมาเอาหน่อไม้จ้ะมาเอาหน่อไม้นี่จ้ะได้แล้วยอดตึง
มีบ่
อันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้ะนี่
อยู่พูด
นี่สองกอจ้ะ กอเดียวจ้ะกอเดียว
เขียงดีตัวละ
เดียว
เฮ้ย
กินบ่เป็นปะทัน
เขาเอาไปแกงหรือคนนึง คนบอกให้
จ้ะ ได้ละจ้ะ
มีบ่ล่ะ
ใกล้จะได้พ่อแกงแล้วเด้อจ้ะ
มีกัน
เที่ยงแล้วว่า
อยู่ข้างทางจ้ะข้างทาง ไปแล้วเด้อค่ะคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ขาของผู้ชาย
ค่อยกินเลยไม่กินตัวเดียว
ได้กอหนึ่งละจ้ะ เท่ากับสิหาถุงใส่จ้ะ แม่จ้ะมา เก็บผักขาจ้ะเก็บชะอมไปกอไหม มากับแม่ป่าจ้ะ นี่แหละจ้ะได้สามนอแล้ว
อุ้ย
บ่อนบ่ปะ โอ้บัวป้าบัวจ้ะข้างล่าง
บอลบอลบอล
จากป้าบัวข้างทางอันนี้เป็นคลองน้ำจ้ะ อันนี้คลองน้ำจ้ะพี่น้อง แม่จ้ะมา เก็บผักขาจ้ะเก็บชะอมอันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้ะนี่
อยู่พูด
นี่สองกอจ้ะ กอเดียวจ้ะกอเดียว
เขียงดีตัวละ
เดียว
เฮ้ย
อันก็บ่รู้ว่าจะมีบ่เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากหกจังหน่อยเนาะจ้ะ เขาก็ น่าจะบ่มีจ้ะเพิ่นหกแล้วจะมีบ่เนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะอยู่ข้าง มีให้บ่บู้จ้ะน้องใหม่ก็ได้ กินบ่เป็นปะทัน
เขาเอาไปแกงหรือคนนึง คนบอกให้
จ้ะ ได้ละจ้ะ
มีบ่ล่ะ
ใกล้จะได้พ่อแกงแล้วเด้อจ้ะ
มีกัน
เที่ยงแล้วว่า
น้องบัวจ้ะ ป้าบัวจ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะหาทองมาไปกอไหม มากับแม่ป้าจ้ะ นี่แหละจ้ะได้สามนอแล้ว
อุ้ย
นี่จ้ะ
นกตามันคือดีสิ
นี่จ้ะได้สามอันแล้วจ้ะ ทางอันนี้เป็นคลองน้ำจ้ะ อันนี้คลองน้ำจ้ะพี่น้อง
ค่อยกินเลย ตัวเดียวนี่
ได้กอหนึ่งละจ้ะ เท่ากับสิหาถุงใส่จ้ะ ทางอันนี้เป็นคลองน้ำจ้ะ อันนี้คลองน้ำจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าพาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้า หาหน่อไม้จ้าพี่น้องนี่จ้านี่จ้า อันนี้ได้กอหนึ่งแล้วเด้อจ้านี่
มาอยู่พูดเนาะ
นี่สองกอจ้ากอเดียวจ้ากอเดียว
แกงอีตัวละ
ตัวเดียวนี่ ตัวคนนะก็คือ
อยู่ข้างทางจ้าข้างทาง ไปเลยเด้อค่ะคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่จ้ายอดหนึ่ง ได้แล้วจ้ายอดขาวๆอวบๆเลยจ้า
มาอย่าลงไป
หาหน่อไม้จ้ะหาหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นหนองบัวจ้ะ ป่าบัวจ้ะ อยู่ข้างทางจ้ะหาหน่อไม้ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากหกจังหน่อยเนาะจ้ะ เขาก็ น่าจะบ่มีจ้ะเพิ่นหกแล้วอยู่ข้างทางจ้ะข้างทาง ไปเลยเด้อค่ะคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บัดนี้จะได้หมุนลงไปหา ข้างล่างจ้ะ
ผู้ใดบ้าน